มืออ่อนเยาว์สู่ทางทางเท้าบอบบางต้องเดินทางไกลบ่าน้อยๆแบกหนักเกินวัยน้ำใสๆไหลจากดวงตา ในดวงใจที่ปวดร้าวมีดวงดาวทรนงเหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงาม เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
สวัสดีค่ะ เด็กผู้ชายคนหนึ่งผูกพันกับท้องทะเลมาตั้งแต่เล็กจนโต แต่วันนี้ต้องพบกับอุปสรรคครั้งใหญ่ในชีวิตค่ะ เมื่อไม่สามารถหากินกับท้องทะเลได้อีกต่อไป มิหนำซ้ำ แม่ยังมาทอดทิ้งเขาไป เพื่อหนีความลำบาก ลูกทะเลอย่างเขาจะจัดการอย่างไรกับชีวิตต่อไป โครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส จะพาไปรู้จักกับเขาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ที่ลำบากนี่ก็ตอนที่หาเงินไม่ได้แบบวางเป็ด กุ้งไม่ได้อะไรแบบนี้ลุ้นไม่ได้มันไม่แน่นอนอาชีพแบบนี้ที่ลำบาก
ทะเลแห่งนี้คือที่หล่อเลี้ยงชีวิตของครอบครัวบ่าว รวมถึงชาวบ้านแถบนี้มาโดยตลอด ช่วงหลังทางการสั่งห้ามชาวประมงทุกคนออกเรืออวนในน่านน้ำแห่งนี้ ทำให้ครอบครัวของบ่าวได้รับผลกระทบไปด้วย
จำยอมแล้ว มันมันไม่มีคำพูดแล้วคือมันถ้าว่าเรายึดก็อดไปกันถ้าไม่ถูกจับก็ไม่อดถ้าถูกจับก็ยอมยอมจำยอมแล้ว เพราะว่ามันไม่มีทางเลือก
บ่าวเคยออกทะเลไปจับกุ้งกับพ่อ ช่วงหลังพ่อไม่ให้บ่าวไปด้วย เพราะเสี่ยงต่อการถูกจับ บ่าวจึงมีหน้าที่ดูแลน้องๆอยู่ที่บ้าน ส่วนพ่อออกทะเลไปตั้งแต่ช่วงเย็น เช้าวันรุ่งขึ้นจึงจะกลับเข้าบ้าน
ถูกจับไม่รู้จะทำยังไง ก็ก็แบบนี้ถ้าไม่ได้ออกทะเลก็ไม่มีอะไรจะกินก็ไป
ผมไม่ป้าไปให้ แบบว่าให้ความน้องอยู่กับน้อง แต่ป้าบ้าไปถึงน้องต้องคนมาช่วยนอน
กุ้งที่หาได้ต้องรีบนำมาคัดแยกขนาดเพื่อรักษาความสดเอาไว้ ถ้าวันไหนไม่ได้ไปโรงเรียน บ่าวและน้องๆจะช่วยพ่อคัดกุ้งอีกแรงหนึ่ง
ไม่เยอะแล้วแต่ปริมาณกุ้งว่าจะได้มากหรือน้อยถ้าได้มากก็ได้เงินมาก ถ้าได้น้อยก็ไม่ค่อยได้
ป้าจะช่วยนำกุ้งไปขายให้ที่ตลาด ทำให้ครอบครัวพอมีรายได้จากการขายกุ้งสัปดาห์ละประมาณ สามร้อย บาท ส่วนกุ้งตัวเล็ก บ่าวจะเก็บไว้ทำกับข้าว และไว้เป็นเหยื่อในการจับปลา ช่วงหลังหากุ้งได้น้อยลง เพราะพ่อไม่สามารถออกเรือไปได้ไกลมากนัก
กุ้งนั้นมันมีหลายชนิดถ้าเป็นกุ้งตัวแบบนี้ก็ กิโลละหกเจ็ดสิบ ถ้าตัวเล็กๆแบบนี้ก็เขาเรียกว่ากุ้งกลางก็คัดได้ก็โลประมาณสี่ห้าสิบแต่ถ้าเป็นกุ้งแบบนี้โลประมาณยี่สิบห้าถึง ยี่สิบสาม
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ เพราะว่าแม่ไปใจยากนึงว่าทำงานมาก้าวตอนเช้าทีเดียวก็คือ ได้นอน ได้ลดความเหนื่อยลงไปได้นอนไว้
หลังจากคัดกุ้งเสร็จ บ่าวจะมาทำความสะอาดเรือเพื่อให้พ่อได้พักผ่อน เรือลำนี้เพื่อนบ้านให้พ่อยืมไว้ใช้ด้วยความสงสาร ก่อนหน้านี้พ่อพอจะมีเงิน จึงตัดสินใจกู้เงินเพิ่มมาซื้อเรือไว้ออกทะเล และนำเงินไปลงทุนเลี้ยงกุ้งกับน้องชายจำนวนแสนกว่าบาท แต่ขาดทุนเพราะกุ้งตายทั้งหมด ทำให้วันนี้พ่อมีสภาพไม่ต่างจากคนล้มละลาย มิหนำซ้ำแม่ยังหนีออกจากบ้านไป เพราะหนีความลำบาก และเอาทรัพย์สินที่มีอยู่ทั้งหมดไปมีสามีใหม่ ทิ้งให้บ่าวและน้องอยู่กับพ่อเพียงลำพัง
เพราะผมมัน มันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยยังแต่รู้กับ หนี้สินเขาเลยอะไรก็จะชีวิตลมละลายเลยอะไร
ชินแล้วอยู่แบบนี้ พ่อก็ทำหน้าที่ได้ดี แบบไม่ขาดเหลือแบบ อยู่ทำหน้าที่ได้ทั้งสองทั้งพ่อทั้งแม่ก็ ดีแล้ว
ช่วงหลังพ่อจึงตัดสินใจพังเรือที่มีเพื่อนำไม้กระดานมาสร้างบ้านหลังนี้ บ่าวและครอบครัวจึงมาเริ่มชีวิตใหม่ที่นี่
ตอนแรกก็ตั้งแต่บ้านหลังเก่าโน้นมาอยู่บ้านป้า อยู่ได้สักประมาณสักเดือนกว่าๆสองเดือน แล้วก็พ่อก็มาทำบ้านหลังนี้กับเพื่อนๆชาว แล้วก็ผมก็มาอยู่ที่หลังนี้
แม้หนี้สินที่มีอาจชดใช้ไม่หมดชั่วชีวิต และอาชีพประมงก็ไม่แน่ใจว่าจะถูกจับเมื่อไหร่ แต่บ่าวและครอบครัวก็ไม่เคยท้อ เพราะต่างเป็นกำลังใจให้กันในการสู้ชีวิตต่อไปเพื่อวันพรุ่งนี้ บ่าวไม่ท้อเพราะมีพ่อเป็นแบบอย่างของการสู้ชีวิต และทุกคนในครอบครัวต่างก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกัน ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ